สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาภาษาไทยอ่านออกเขียนได้บทที่ 4 เรื่องจิ้งจกหางขาด ซึ่งในบทนี้เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ผสมสระโอ สระโอ สระอ มีตัวสะกด สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม 2564 เราจะใช้แบบฝึกเขียนหน้า 60 และหน้า 61 ในเล่มอ่านออกเขียนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาผันเสียงคำที่ประสมสระโอ สระโอ และสระอ มีตัวสะกดที่ขึ้นต้นด้วยอักษรต่ำ สำหรับอักษรต่ำนี้จะผันได้3เสียงนะคะ นั่นก็คือเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี สำหรับเสียงสามัญนั้นรูปของ การเขียนนั่นก็คือจะไม่มีการเติมวรรณยุกต์ค่ะ เช่นลอโอมอลม แต่ถ้าเป็นเสียงโท จะเติมวรรณยุกต์เอก ส่วนเสียงตรีก็จะเติมวรรณยุกต์โทนะคะ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเสียงสามัญไม่เติมไม้อะไรเลย แต่ถ้าเสียงโทเติมไม้เอก และเสียงตรีจะเติมไม้โทนั่นเอง เดี๋ยวเราเริ่ม ผันเสียงคำกันเลยนะคะ ลอโอมอลม ลมไม้เอกล่ม ลมไม้โทล้ม ลมล่มล้ม นอองอนอง นองไม้เอกน่อง นองไม้โทน้อง นองน่องน้อง ลอองอลอง ลองไม้เอกล่อง ลองไม้โทล้อง ลองล่องล้อง ต่อไปนะคะเหมือนเดิม เสียงสามัญ เสียงโทและเสียงตรี สำหรับอักษรต่ำผันได้แค่3เสียงนะคะ เริ่มอ่านผันเสียงกันเลยนะคะ ลอโอนอโลน โลนไม้เอกโลน โลนไม้โทโลน โลนโลนโลน ยอโองอโยง โยงไม้เอกโยง โยงไม้โทโยง โยงโยงโยง วอโอยอโวย โวยไม้เอกโวย โวยไม้โทโวย โวยโวยโวย ลอโอมอลม ลมไม้เอกล่ม ลอโอมอลม ลมไม้โทล้ม นอองอนอง นองไม้เอกน่อง นอองอนอง นองไม้โทน้อง ต่อไปเราจะมาหัดอ่านให้คล่องนะคะ แต่ว่าเราจะอ่านในรูปแบบของการสะกดคำ เพื่อให้เราสะกดคำได้เก่งเวลาเราไปเจอคำใหม่ๆ ที่เราไม่เคยอ่านมาก่อน เราจะได้ใช้ทักษะการสะกดคำช่วยอ่านนั่นเองนะคะ คำแรกเลยนะคะ รอเอือเรือ ลอโอมอลม ลมไม่เอกล่ม เรือล่ม ลอโอมอลม ลมไม่โทล้ม ลอโองอลง ล้มลง ทอองอทอง ทองไม่เอกท่อง จออำจำ ท่องจำ นอองอนอง นองไม่โทน้อง สออาวอสาว น้องสาว ยอองอยอง ยองไม่เอกย่อง มออามา ย่องมา วอองอวอง วองไม่เอกว่อง วอไอไว ว่องไว สออูงอสูง ยอโองอโยง โยงไม่เอกโย่ง สูงโย่ง หออัวหัว ลอโอนอโลน โลนไม่โทโล้น หัวโล้น ลออมอลอม ลอมไม่โทล้อม รออัวรัว รัวไม่โทรั้ว ล้อมรั้ว ต่อไปก็หัดอ่านนะคะ อ่านแบบสะกดคำเหมือนเดิมสำหรับหน้านี้เป็นหน้าที่แสดงคำคล้องจอง คำคล้องจองก็คือคำที่มีสระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ นออำนำ นำไม่โทน้ำ ลอโอนอลน ลนไม่โทล้น น้ำล้น คอโอนอคน คนไม่โทค้น หออาหา ค้นหา รอเอือเรือ ลอโอมอลม ลมไม่เอกล่ม เรือล่ม รอโอมอรม รมไม่เอกร่ม งอเอาเงา ร่มเงา ดออูดู นอองอนอง นองไม่โทน้อง ดูน้อง รอองอรอง รองไม่โทร้อง หอไอไห ไหไม่โทให้ ร้องไห้ สออูงอสูง ยอโองอโยง โยงไม่เอกโย่ง สูงโย่ง ลอโองอโลง ลงไม่เอกโล่ง อโอกออก โล่งอก เดี๋ยวคราวนี้เราอ่านแบบรวดเลยนะคะ แบบไม่ต้องสะกด เริ่มเลยนะคะ น้ำล้น ค้นหา เรือล่ม ร่มเงา ดูน้อง ร้องไห้ สูงโย่ง โล่งอก และมาต่อกันด้วยด้านล่าง พี่น้อง ย่องมา ตัวสีแดงนะคะ หรือสีชมพูนั้นก็คือคำคล้องจองหมายถึงคำที่นำมาต่อกัน แล้วเป็นคำที่ใช้สระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกันนั่นเองนะคะ เด็กๆคัดด้านบนคำว่าน้ำล้นกับค้นหาด้วยนะคะ แล้วก็มาคัดคำเหล่านี้พยายามเขียนให้ตรงๆด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ เมื่อใครคัดเสร็จแล้วก็เปิดดูวิดีโอต่อไปได้เลย แต่ถ้าใครคัดยังไม่เสร็จก็ให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูคำที่กำหนดให้ แล้วเติมตัวอักษรที่ถูกต้องลงในช่องว่าง เขากำหนดคำมาให้นั่นก็คือคำว่า สูงโย่ง ว่องไว เรือล่ม หัวโล้น ล้อมรั้ว ล้มลงนะคะ ให้มา6คำ เด็กๆก็ไปดูซิว่าพยัญชนะต้นตัวไหนหายไปบ้างในแต่ละคำเนี่ย ข้อ1ใช่ไหมคะ เรือล่ม รอเรือกับลอลิงหายไปเด็กๆก็เติมนะ ข้อที่2คำว่าล้มลง ก็เป็นลอลิงกับลอลิงหายไป เด็กๆก็เติมเลยนะคะ และคำที่3คำว่า สูงโย่ง สอเสือกับยอยักษ์หายไปเด็กๆก็เติมนะ ต่อไปข้อที่4โอ้โห ไม่มีผมเลยแบบนี้ก็คือหัวโล้น หอหีบกับลอลิงหายไป ก็เติมหอหีบกับลอลิง ต่อไปข้อที่5ล้อมรั้ว ล้อมรั้ว ลอลิงกับรอเรือหายไป เราก็เติมลอลิงกับรอเรือได้นะคะ ส่วนคำที่6ย่อง ไม่ใช่สิ ว่องไว ก็วอแหวน2ตัวที่หายไปเด็กๆก็เติมเลยนะคะ เขียนลายมือสวยๆนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ